ผมจะไล่กล้องนะ
ชื่อรายการผิดนะครับพี่ป๊อปชื่อรายการผิดนะครับ โอเค ใจที่มาระเบิดแล้วรอดตาย สำหรับวัยชรานะครับนำทีมโดย พี่เป้งนะครับแล้วก็คุณทวินนะครับ แล้วก็
50-50 ให้อภัยซึ่งกันและกัน เพราะว่าปีหน้ามันต้องมีต่อถูกไหมครับ
ถามพี่ยังถามพี่ยังเดี๋ยว
ที่ผิดวันนั้นอ่ะ
โอ้ยอะไรทุกท่านมาจากกิน กอไก่สอนลา
แรกนะ สุดยอดไอ้นี่สายเลียนี่หว่า
จะแก้เกมได้หรือเปล่า เอาละน้องไตรครับน้องไตรบอกว่ายืนเซนเตอร์ไม่ไหวน้องไตรขอลากจี้ครับไปมาดิน้องพี่ น้องไตรครับไม่ฟังเสียงแล้วต้องการประตูขึ้นเอาละลากจี้มาครับไปมาดิน้องไตรวันรู้กับไปไปยกมาไปทางนั้น
กินนะจ้า
เอาละครับ ลายตัวศูนย์นะครับ แป
เรื่องนี้ไม่
ไม่โดนใครครับไม่โดนใครครับไม่โดนใคร
2-0นะครับไวชลา 2-0
เมื่อกี้โดนใครหรือเปล่าครับขอวีอาร์ครับ ไม่ได้ประตูนะครับไม่ได้ประตูนะครับไม่ได้ไอเปิ้ลมาที่ไปเปิ้ลปันเถอะ
อ้าว หัวแดงยังเหนียวนะครับ
น้ำกดดันเลยครับ จานน้ำครับน้ำกดดันเลยฮะ ไปเลย บอลคุณใส่แล้วไป
1-1นะครับตอนนี้
นะครับ ตอนนี้นะครับ อยู่ในที่ สนใจนะที่เรา
กำลังจะหมดเวลาครับ
หมดเวลาการแข่งขันนะครับ สำหรับสองทีมนี้เสมอกันด้วย1-1นะครับ กินกันไม่ลงนะครับโอ้โหมันเยอะจริงครับ
ไอ้ยูเซเมื่อกี้
ลูกนี้
แกตัดกล้องไปเจอป่ะ
เกมนี้นะครับมีผลทั้งคู่นะดูเดือดมากนะครับ
เซฟได้เหนียวมากนะตอนนี้
แบ่งกันไปคนละ1 คะแนนครับ